เรามีเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่อบแห้งนะคะ ห่อนี้ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทนี่แหละค่ะ แล้วเราก็จะมีไข่สามฟองนะคะ มีผักนะคะ ตามใจชอบเลยนะ มีกะหล่ำ มีถั่วงอก แล้วก็มีต้นหอมนะคะ เราก็มีผักแค่นี้ อันนี้ก็คือน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ดิฉันเอาแบบชนิดแบบเผ็ดนะคะ ที่มีแบบพริก ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปแบบไม่มีพริกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเติมพริกป่นลงไปได้นะคะ แล้วก็เครื่องที่ทำให้หอมของเราก็มีกระเทียมมีหอมแดงนะคะ เพื่อนๆแล้วแต่เลยนะ อาจจะมีแค่กระเทียมอย่างเดียว หรือว่ามีแค่หอมอย่างเดียวก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือท็อปปิ้งของเรานะคะ ท็อปปิ้งก็เป็นแคบหมูเจียวนะคะ กากหมูเจียวที่ว่าครัวกฐินทำลงไว้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าวิธีทำกากหมูเจียวกรอบๆทำยังไงนะคะ เส้นนี้เราก็จะเอามาแช่น้ำนะคะ ก็จะเอาเส้นมาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำประมาณห้านาที ช่วงระหว่างรอเส้นนะคะ เราก็จะมาตีไข่รอนะคะ เจียวไข่รอนะ แล้วเราก็ไข่เจียวใส่น้ำมันลงไป แล้วเราก็จะใส่หอมกับกระเทียมเจียวลงไปเลย ใส่ผักลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้ำ น้ำที่อยู่ในผักเขาก็จะออกมาหน่อยนึงนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำเยอะ พอผักเริ่มยุบตัวเราก็ใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ เราสามารถใส่ ซอสก๋วยเตี๋ยวของเราได้ลงไปได้เลยนะคะ ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถ ชิมรสดูนะคะ ชิมรสดูค่ะ ว่า ถ้าเขาจืดไปเราสามารถเติมซอสได้อีกนะคะ เราเติมซอสลงไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ซอสหนึ่งขวดนะคะ ใช้ปริมาณแค่นี้เองนะคะ นิดเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะผัด เสร็จแล้วก็ใส่ ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ ใส่ กากหมูเจียวลงไป ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เราปิดไฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า เนี่ยค่ะ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่แซ่บๆเลยจ้า ง่ายๆเลยนะคะทุกคน อื้อหือ มันแซ่บมาก เพียงแค่มีซอสอันนี้แค่ขวดเดียวนะคะทุกคน ซอส ก๋วยเตี๋ยวแค่ขวดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า อืม ทั้งง่ายทั้งอร่อยนะคะทุกคน จะให้แซ่บยิ่งขึ้นเราก็ต้องกินกับส้มตำนะคะ อืม อืม ส้มตำนี่ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่ต้องยุ่งยาก อืม น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จเด็ด น้ำปลาร้าปรุงรสตาใช่เลย ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะทุกคน แล้วก็มีเนี่ยค่ะ กากหมู อืม กากหมูเจียว มันมากค่ะ <laughs> มันอร่อยนะคะ อืม เพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูคลิปได้นะคะ วิธีทำกากหมูเจียวนะคะ ก็ แม้แต่ซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะ ครัวกฐินก็ลงคลิปไปให้นะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถดูคลิปที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ เราไปทำรับประทานนะคะ ยี่ห้อครัวกฐิน แล้วก็มีขายค่ะ ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ อยู่ใต้ลิงก์นะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ